สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายจากเพจญี่ปุ่นย่อยง่ายนะคะ กลับมาทบทวนไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นระดับพื้นฐานกันต่อในบทที่ 24 ค่ะ ไวยากรณ์แรกของบทนี้ก็คือคุเรมัส คุเรมัสนะคะ แปลว่าให้ อ้าว แล้วมันแตกต่างจากอาเกมัสยังไง คำว่าอาเกมัสก็แปลว่าให้เหมือนกันนี่นา ความหมายของอาเกมัสนะคะ มันจะหมายความว่าฉัน ให้อะไรบางอย่างแก่คนอื่นค่ะ อย่างเช่น ฉันให้ดอกไม้แก่คุณยามาดะ หรือคนอื่นให้คนอื่นก็ได้นะคะ อย่างเช่น คุณทานากะให้ดอกไม้คุณไอดะอย่างนี้นะคะ แต่ว่าคุเรมัสนะคะ มันจะเป็นการที่คนอื่นให้สิ่งของบางอย่างแก่ฉันและคนในครอบครัวของฉันค่ะ วิธีการให้มันจะต่างกันแล้วนะคะ เราไปดูโครงสร้างไวยากรณ์ของเขานิดนึงค่ะ ก็จะเป็นคนหนึ่งวะหรือคนหนึ่งกะ ตามด้วยวาตาชินิ คำนามโอคุเรมัส ตรงวาตาชินิตรงนี้นะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ในกรณีที่เป็นฉันนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เป็นคนในครอบครัวของฉัน อย่างเช่น พ่อ แม่ น้อง เราจะต้องใส่คำศัพท์คนคนนั้นเข้าไปด้วยค่ะ และคำนามตรงนี้นะคะ จะหมายถึงสิ่งของค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างกันนิดนึง ตัวอย่างแรกเขาบอกว่า คุณโทโมโกะให้ดอกไม้แก่ฉัน เราจะแต่งประโยคเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่าโทโมโกะซังวะวาตาชินิฮานะโอคุเรมาชิตะ ประโยคนี้มันก็จะแปลแบบนี้ค่ะ มันมีคำช่วยวะใช่ไหม เราก็จะต้องแปลหน้าวะก่อน ก็คือคุณโทโมโกะให้ดอกไม้แก่ฉัน ซึ่งถ้าคนที่คุณโทโมโกะนำของมามอบให้เป็นฉัน คนญี่ปุ่นเขาจะไม่ค่อยพูดตรงนี้ค่ะ เขาจะตัดวาตาชินิออกไปเลย กลายเป็นโทโมโกะซังวะฮานะโอคุเรมาชิตะแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าบอกว่าคุณโทโมโกะให้ดอกไม้แก่น้องสาวของฉัน ประโยคมันจะเป็นโทโมโกะซังวะอิโมโตนิฮานะโอคุเรมาชิตะแบบนี้ค่ะ เราไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้ ตัวอย่างที่2เขาบอกว่าคุณยายให้เสื้อกันหนาวแก่น้องสาว เราก็จะแต่งประโยคเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า โอบาจังวะอิโมโตนิเซตาโอคุเรมาชิตะไวยากรณ์ข้อที่2ค่ะ มันจะมีอีก3ไวยากรณ์ย่อยๆ ไวยากรณ์ย่อยอันแรกคือการใช้คำกริยารูปเตะอาเกมัส ไวยากรณ์นี้มันจะใช้ในการอธิบายว่าให้การกระทำแก่ผู้อื่นค่ะ ก่อนหน้านี้เราจะเรียนไวยากรณ์การให้ที่เป็นการให้สิ่งของ อย่างเช่น ฉันให้ของขวัญเพื่อนプレゼントをあげましたแบบนี้ แต่สำหรับบทที่ 24 มันจะเป็นการให้การกระทำค่ะ โครงสร้างไวยากรณ์มันจะเป็นคนหนึ่งว่าคนสองนี่คำกริยารูปเตอาเกมัสไปดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างแรกเขาบอกว่า ฉันสอนเลขให้น้องชาย私は弟に数学を教えてあげましたสิ่งที่เราให้นะคะ เป็นการสอน เป็นการอธิบาย เป็นคำพูด เราก็จะต้องใช้คำกริยารูปเตะเข้ามาช่วยนะคะ ก็จะเป็น教えてあげましたอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ คุณยามาดะเขียนแผนที่ให้คุณลินลี่ยามาดะซังวะลินลี่ซังนิจิซุโอไคเตอาเกมาชิตะสิ่งที่คุณยามาดะให้คุณลินลี่ไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นการเขียนอธิบายการเดินทาง วาดรูปแผนที่ให้คุณลินลี่เข้าใจ ก็จะให้เป็นการกระทำไป แต่ว่าไวยากรณ์นี้มีข้อควรระวังนิดนึงค่ะ เมื่อคู่สนทนาเป็นกรรมของการกระทำโครงสร้างไวยากรณ์มันจะเปลี่ยนไปนิดนึงค่ะ ก็คือคนหนึ่งว่าคนสองโอคำกริยารูปเตอาเกมัสค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ ฉันพาคุณทานากะไปห้าง คุณทานากะจะเป็นกรรมนะคะ เพราะว่าถูกเราพาไป私は田中さんをデパートへ連れてあげましたแล้วก็มีข้อควรระวังอีกข้อหนึ่งค่ะ เมื่อเราให้การกระทำแก่สมบัติสิ่งของของคู่สนทนา โครงสร้างไวยากรณ์มันก็จะเปลี่ยนไปอีกนิดนึงค่ะ ก็คือ คนหนึ่งว่าคนสองโนแล้วก็ตามด้วยคำนามที่หมายถึงสิ่งของ แล้วก็คำกริยารูปเตอาเกมัสค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ ฉันซ่อมจักรยานให้เพื่อน การกระทำของเรามันไปลงที่สิ่งของของเพื่อน私は友達の自転車を修理してあげましたถัดมาไวยากรณ์ย่อยข้อที่2นะคะ ก็คือคำกริยารูปเตโมไรมัสมันก็จะใช้ในการอธิบายว่าได้รับการกระทำจากผู้อื่น ไวยากรณ์นี้ก็เหมือนกันนะคะ ก่อนหน้านี้เราเรียนการได้รับสิ่งของ อย่างเช่น ฉันได้รับดอกไม้จากเพื่อนฮานะโอโมไรมาชิตะแต่ในบทที่ 24 มันจะเป็นการได้รับการกระทำจากผู้อื่นค่ะ ก็จะใช้คำกริยารูปเตะเข้ามาช่วยนั่นเอง โครงสร้างไวยากรณ์ก็คือคนหนึ่งวะคนสองนิคำกริยารูปเตะโมไรมัสค่ะ ประโยคตัวอย่างแรกก็คือ ฉันได้รับการช่วยจากคุณโคบายาชิ私は小林さんに手伝ってもらいましたสิ่งที่เราได้รับจากคุณโคบายาชิไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นการช่วยเหลือ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ คุณทานากะได้รับการนำชมศาลเจ้าจากคุณไอดะทานากะซังวะไอดะซังนิจินจาโออันไนชิเตโมไรมาชิตะสิ่งที่คุณทานากะได้รับจากคุณไอดะไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นการนำชม การอธิบายสถานที่ว่าที่นี่มันคืออะไร ได้รับเป็นการกระทำค่ะ และไวยากรณ์ย่อยที่ 3 นะคะคำกริยารูปเตะคุเรมัสก็จะใช้ในการอธิบายว่า คนอื่นให้การกระทำแก่ฉัน หรือให้การกระทำแก่คนในครอบครัวของฉัน โครงสร้างไวยากรณ์ก็จะเป็นคนหนึ่งวะหรือคนหนึ่งกะวตาชินิคำกริยารูปเตะคุเรมัส ตัวอย่างเช่น คุณตาส่งไปรษณียบัตรให้ฉันโอจิซังวะวตาชินิ เอฮากาคิโอโอคุเตคุเรมาชิตะประโยคนี้นะคะเราสามารถละวตาชินิออกไปได้ โดยเราจะพูดว่าโอจิซังวะเอฮากาคิโอโอคุเตคุเรมาชิตะแค่นี้ก็ได้นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ คุณยามาดะเปิดแอร์ให้ฉันยามาดะซังวะแอร์คงโอสเคเตคุเรมาชิตะเห็นไหมคะ ประโยคนี้เขาตัดวาตาชินิออกไป แต่มันก็ยังสามารถเข้าใจได้ว่าคุณยามาดะเปิดแอร์ให้ใคร ก็คือเปิดแอร์ให้ฉันนั่นเองนะคะ ไวยากรณ์นี้มีข้อควรระวังนิดนึงค่ะ ก็คือเมื่อฉันเป็นกรรมของการกระทำโครงสร้างไวยากรณ์มันจะเปลี่ยนไปนิดนึงค่ะ ก็คือคนหนึ่งวะหรือคนหนึ่งกะก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยวาตาชิโอคำกริยารูปเตะคุเรมัสค่ะ เช่น คุณทานากะพาฉันไปห้าง ฉันเป็นกรรมของการกระทำนะคะ เพราะว่าถูกคุณทานากะพาไปห้างค่ะทานากะซังวะวาตาชิโอเดพาโตเอซึเรเตคุเรมาชิตะแล้วก็มีข้อควรระวังอีกหนึ่งข้อค่ะ เมื่อใครให้การกระทำแก่สมบัติ หรือสิ่งของของฉัน โครงสร้างไวยากรณ์มันก็จะเปลี่ยนไปอีกนิดนึง คือคนหนึ่งวะหรือคนหนึ่งกะก็ได้ ตามด้วยวาตาชิโนะคำนาม ซึ่งหมายถึงสิ่งของ แล้วก็ตามด้วยคำกริยารูปเตะคุเรมัส อย่างเช่นตัวอย่างนี้ค่ะ เพื่อนซ่อมจักรยานให้ฉัน การกระทำของเพื่อนมาทำให้จักรยานของเราโทโมดาจิวะวาตาชิโนะจิเตนชาโอชูริชิเตคุเรมาชิตะและไวยากรณ์ข้อสุดท้ายของบทที่ 24 ค่ะ คือคำนาม1วะคำนาม2กะตามด้วยคำกริยาค่ะคำนามที่2เนี่ยจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับคน โดยที่คำช่วยวะเนี่ยมันจะชี้ข้อมูลเก่าที่ทั้งคนพูดคนฟังเข้าใจกันดีอยู่แล้ว ส่วนคำช่วยกะเนี่ยมันจะชี้ข้อมูลใหม่ค่ะ ที่คนพูดรู้แต่คนฟังได้ยินเป็นครั้งแรก อย่างเช่นตัวอย่างนี้ คุณ A กับคุณ B คุยกัน คุณ A พูดว่า คิเรนะเซตาเดสเน่อุ๊ย มันเป็นเสื้อกันหนาวที่สวยจังเลยอะ คุณ B ตอบว่า เอโคโนเซตาวะลีซังกะคุเรมาชิตะ อ๋อค่ะ เสื้อกันหนาวตัวนี้คุณลีให้มานะคะ ตรงนี้เขาใช้คำช่วยวะ เพราะชี้ข้อมูลเก่าค่ะ ก็คือเป็นข้อมูลที่ทั้งคุณ A กับคุณ B รู้กันอยู่แล้ว คือเสื้อกันหนาว เพราะเขากำลังคุยกันถึงเรื่องเสื้อกันหนาวตัวนี้อยู่ใช่ไหม แต่ว่าตรงนี้เขาใช้คำช่วยกะ จะเป็นการชี้ข้อมูลใหม่ เป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคุณ B คุณ B รู้แล้วแหละว่าเรากำลังคุยกันเรื่องเสื้อกันหนาว แต่เสื้อกันหนาวตัวเนี้ยคุณลีให้คุณ A มา เป็นสิ่งที่คุณ B อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ เป็นข้อมูลใหม่ที่คุณ B ก็เพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกนะคะ สำหรับเนื้อหาในบทที่ 24 ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เป็นไวยากรณ์แบบสั้นๆ ง่ายๆที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ไปฝึกทบทวนไวยากรณ์เยอะๆ ฝึกทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ เราจะได้ใช้ไวยากรณ์นี้ได้คล่องมากขึ้นค่ะ และสำหรับน้องๆ คนไหนที่ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กระต่ายด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าบทที่ 25 รออยู่ฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ